เลียดมันอะใหม่ๆเลียดมัน
เลือดมันนั่นแหละ อืมอืมอืม โอ้กำเดียวกำเดียวกำเดียว อือหือหมอเท่านั้นด้วยแม่ ให้ห้องก็ต้องเจ็บก็ต้องทนอดเอาอะ อักเสบ มันมันจัดหน้าหักแล้วไอ้โหมันเป็นแมวที่น่าฮักคือแบบหมายถึงว่า มันบอกคัดขืนไง
ครับ
แต่นี่ใครหากะนี่
เนี่ยแผลนะ
โอเค เข้าใจเข้าใจเนี่ย
มันกิน ได้ใส่ยามันก็แห้งไปแล้ว
อืมอืม โอเคกำเดียว
แต่จะเอาเข้าไปลึกอะ
แล้วก็แถวนี้แหละ
เอาทำตามเลย
เอา
โอ้ลิ้นสีดหมดเจ็บ
นักรบเขาเป็นแผล
ลายมันจะปิดนะ
หืม
ไปดูสิ
บอเป็นหูมันอยู่แล้วนี่หูมัน อะเอ๋มาอีกแล้วค่ะทุกคน มาอีกแล้วอันนี้อัปเดตโซนใหม่ค่ะ นี่ อย่างนี้เลยอุ๊ยอันนั้นอะไรอะ สงสัยแม่น่าจะเข้ามา ดูตรงนี้ จะอ่านตรงบล็อกตรงนี้เลยนะเมื่อวานมาดูยังไม่คลอดลูกเลยวันนี้มีลูกค่ะนี่เห็นไหม นี่ดูดีๆดูดีๆนี่พี่บี ตรงนี้ใช่จะบอกเลยนะเมื่อวานฉันมาดูยังไม่คลอดลูก แล้วดูจากสภาพ รู้เลยว่าหิว หิวค่ะ อันนี้จะเป็นอ่างปลาฉันเอามารวมกัน นี่อันนี้มือจะรอบนี้เอฟมาสามตัวนะเป็นโกดัก เพราะว่าเรายังไม่มีที่เอฟมาอีกเนี่ย ที่จริงแม่ก็ห้ามแล้วแหละว่าพอได้แล้วนะ อย่าเอฟมาอีกนะแต่เราขออนุญาตนะคะแม่ ลูกยังไม่มีโกดักนะคะเอฟไม่ทันเขาค่ะ เอฟไม่ทันย้ำว่าเอฟไม่ทันมาค่ะดูไปพร้อมกันนะอุ้ยร้านร้านน่ารัก ร้านน่ารักมาก ร้านมีของแถม ดูเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นไหมโอ้โหโอ้โห สะดีสะดิ้ง โอ้รู้เลยว่าแข็งแรงมาก โอ้โหสวยอ่ะ เห็นไหมหางบ่วงโกดักตัวนี้สีแบบหลุดๆหน่อยจะเน้นไปทางดำหน่อย ตัวนี้ดูแบบ นิ่งๆอ่อนๆอันนี้ตัวนี้ตัวนี้แบบสีสวยเห็นไหม โอ้ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะในไลฟ์ไม่ค่อยใหญ่แต่ว่าของจริงใหญ่มาก มาค่ะ อ่างที่เตรียมไว้รอเขา ปึ๊บ เทสดูว่าอุณหภูมิน้ำเท่ากันยังตรงนี้ยังยังเย็นไม่เท่าในอ่างนะ เดี๋ยวรอให้ น้ำในถ้วยกับตรงเนี้ยเย็นเท่ากันแล้วเราจะปล่อยน้องลงนะคะ แล้วก็จะทิ้งน้องไว้ประมาณหนึ่งวันอดอาหารแล้วก็ ดูอาการดูอะไรไป เรามาอัปเดตน้องในวันถัดไปนะ เฮ้ยเนี่ย เมื่อก่อนอะคอกเนี้ยพี่พี่บอกเลยนะ มันไม่ค่อยเกิดลูก พอย้ายมาเป็นอ่างใหญ่เนี่ย อ่างเนี้ยเราเอามารวมกันอะ คลอดเลย ก่อนหน้านั้นอะอยู่อ่างเขาไม่คลอดเลย
มาอัปเดตอีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้จะขอพากนะ เพราะว่า เสียบไมค์แล้วไมค์แบตหมด อันนี้เป็นอ่างปลาหางนกยูงนะ จากอ่างใหญ่ลดมาเป็นอ่างนี้ละ เนี่ยเนี่ยที่ชี้ไปก็คือเมื่อก่อนที่เก่าเขาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่างถัดไปเป็นโอ้โหเจ้าปลาสามตัวยังอยู่นะคะ ก็อ่างใหญ่ของปลาหางนกยูงเก่าก็ยกมาให้เป็น ของสามตัวนี้ อาศัยอยู่แทนนะ ส่วนอ่างนี้ก็ลูกๆปลาจากหลายๆคอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้ก็นี่ ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นไป introvert แล้วก็แกงส้มในตำนาน อะค่ะ ประมาณนี้โซนนี้นะคะ เพราะว่าเราย้ายไปอีกฝั่งโน้นหมดแล้วไง โอเคจบ
โอ้ยตายแล้วลูก ตุยเลยอะ สงสารจัง แล้วน้ำขุ่นเลยค่ะ หรือมันขุ่นอยู่แล้ว จ้าเอ๋รอดไหมเนาะ เขาจะเป็นแบบแอบนะตัวเนี้ย ตอนนี้เขาจะ เดี๋ยวต้องหาอะไรใส่ให้เขาละเขาชอบแอบ จ้าเอ๋เป็นว่าไง เจ๋อดี แต่มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนี่ยเคาะตรงนี้ของ
บอกแล้วอันน้อยไป ล้างแผลบ่อยอันน้อยไป แห้งก่อ
แห้งแล้วดูเนี่ย แต่ตัวมันยังลุ่มๆ อัปเดตมุมนี้ตอนกลางคืนนะคะ แต่ว่ามันไม่สว่างมากเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อไฟมาติดตรงนี้ เราจะใช้ไฟฉายช่วยค่ะ ปลาคลอดลูกเราก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้ มันคือลูกของอ่างนี้ที่อยู่ในนี้นะ และก็สามตัวที่เอฟมา น้องยังอยู่ดีนะคะ เขาชอบแอบข้างใต้ ข้างใต้แบบ แบบนี้มากอะ่ะ เราต้องหาอะไรให้เขาแอบล่ะ แน่ แล้วก็เป็นลูกของอ่างนี้ด้วย